สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาเบิ่งพ่อบ้านนะคะ เพิ่นเปลี่ยนหน้าจอมือถือ เนื่องด้วยหน้าจอมือถือมันแตกหลายมื้อแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยสั่งหน้าจอมาเปลี่ยนให้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เปลี่ยนด้วยตัวเองแบบง่ายๆ นะคะ เอามารีวิวให้เบิ่งนะคะ เริ่มแรกก็แกะหน้าจอที่มันแตกออกก่อนนะคะ ทุกคน พ่อบ้านเขาทำการเจาะแกะด้านหลังก่อนเนาะ แกะออกนะคะ ตามภาพนี่แหละค่ะ แกะเสร็จก็หันน็อตออกนะคะ เก็บไว้นะคะ รายละเอียดก็บ่ค่อยฮู้ เพราะว่าพ่อบ้านบ่มารีวิวให้นะคะ ก็ตามภาพแหละพี่น้อง จากนั้นก็สิใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าเพื่อที่จะแกะด้านหน้าที่เป็นกระจกออกเนาะ แกะแล้วแล้วก็เอาอันใหม่ที่ได้มาใส่ ลองเบิ่งว่ามันใช้งานได้บ่ ของที่เราซื้อมานะคะ คันใช้ได้แล้วพ่อบ้านก็ทำการเปลี่ยนเลยค่ะทุกคน ในระหว่างเปลี่ยนนะคะ ก็ต้องแกะสติกเกอร์ออกให้หมดเนาะ ก็ทากาวค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยค่ะ มันจะง่ายนะคะ ช่างเขาก็ง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าสติกเกอร์หม่องใดอีหยังที่มันติดมาจากร้านที่เราซื้อมาก็แกะออกนะคะ แกะออกให้เบิด พ่อบ้านบอกบ่ต้องเอาไว้นะคะ จากนั้นก็สิใส่ถ่านเนาะ ก็ประกอบเข้าคือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆ เราเอาออกจั่งใดเราก็เอาเข้าคือเก่า แล้วก็ช่วงประกอบเราก็ปิดเครื่องก่อนนะคะทุกคน ตอนขันสกรู แล้วค่อยมาเปิดเครื่องอีกเทื่อหนึ่ง ป้องกันวงจรไฟฟ้ามันทำงานเนาะ เราก็มาทดสอบเบิ่งว่าใช้ได้บ่
ได้อยู่
โอ้ เรียบร้อยค่ะทุกคน ใช้ได้ เมื่อใช้ได้แล้ว พ่อบ้านก็ทำการปิดเครื่องอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาสกรูมาขันคืนใส่ทางด้านหลังนะคะ ประกอบคืนนะคะ ในระหว่างนี้ก็เก็บกาวเก็บหยังอุปกรณ์นะคะ เป็นอันว่าภารกิจวันนี้ของพ่อบ้านผ่านค่ะ